สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครอบครัวเราพามาเที่ยวที่โรงแรมชวาลันรีสอร์ทจังหวัดนครปฐมนะครับ คลิปนี้เราก็ไปเที่ยวที่นี่มาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนโควิด ก็ถ้าภาพอาจจะสั่นมากต้องขอโทษด้วยนะครับ โรงแรมนี้ดีอย่างหนึ่งคือมีทุกจุดของโรงแรมมีที่ให้อาหารปลา โอ้โหน้องพอชอบมากเลยครับ มาถึงโรงแรมนี้โอ้โหร่าเริงมากอ่ะ คุณแม่หมดเงินค่าอาหารปลาเป็นหลายร้อยแล้ว
นะพอแล้ว ไม่หมดเงินไปเยอะแล้วอ่ะ แล้วชอบที่น้ำมันด้วยความที่น้ำมันเยอะอ่ะ
อืม ไม่ร้อนมาก มีแบบไอน้ำพัดเข้ามาเย็นสบายใช่
เราก็จะหาที่มาเป็นแบบว่ามา มาในวรรณคดีบ้างแบบว่าเรื่องแบบนางฟ้าน่ารักน่ารักอ่ะคือเด็กๆมาไม่ผิดหวังอ่ะ
เออ ใช่อ๋อปลาเบบีลูกปลาเบบี ปลาเยอะมาก
เรามาที่ร้านอาหารแล้วเราก็จะไปที่ร้านกาแฟด้วย
ร้านกาแฟชื่อ ชื่ออะไรครับคุณแม่
มาคอฟฟี่ค่ะ
อ๋อชวาลันคอฟฟี่ตอนแรกที่ที่ที่เรามานะ คุณพ่อคิดว่ามันเป็นละมุมกาแฟเล็กๆเหมือนในตามโรงแรม แต่พอเลี้ยวเข้ามาอ๋อ ใช่เป็นแบบว่าเป็นบ้านเลยอ่ะ ตื่นเต้นมากอ่ะ
ก็เนี่ยมันเหมือนเป็นสนามหญ้าเทียมนะคะ
ว้าว
ได้
ว้าว
ปลาด้วยนะพ่อ
อ๋อเนี่ยมันมันมันเดินมาเป็นมันเป็นร้านร้านกาแฟจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่มุมกาแฟเหมือนตามโรงแรมทั่วไปอ่ะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็มี ตู้หยอดให้อาหารน้องปลาด้วยนะ
โอ้ยถ้ามาตอนเย็นๆนะตรงเนี้ยมันจะมันจะเย็นสบาย
พ่อมันมีทีวีสมัยไหนเนี่ย
เนชั่นแนลอะครับ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นพานาโซนิกแล้ว
เด็ก มาเนี่ยเด็กๆชอบมากเลยโอ้แล้วเนี่ยดูดิดูทางนู้นด้วยพ่อ
ได้
โหใหญ่มากเลยชอบตรงสะพานเดินน่ะ
เมื่อเมื่อคืนเราไปเดินมาแล้วนะฮะ
ใช่ตรงสะพานเดินมันจะมีน้ำเหมือนน้ำตกไหลเลยเนาะ
ใช่แล้วพอเดินกลับมาคุณแม่กับคุณพอก็เมาบกกัน
มึนมากเลยอ่ะ
ไปเข้าไปคุณพ่อเข้าเข้าร้านกันเถอะ
มึนมาก มา กดให้แม่หน่อยค่ะ กดเปิดให้แม่หน่อย
พอพอตัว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 สูง
มันไม่ถึงแล้วลูกนะแม่กดแม่กด อ่ะแล้วพอเข้าก่อน
อ่ะน้องพอเข้าไป โอ้ โอ้ เย็นไหมลูก อยู่ร้านกาแฟนะครับ
เมนูก็จะมี หลากหลายเนาะ
อืม น้องพอชอบมา ฟังเพลงแล้วก็เต้นตรงนี้
อันนี้เป็นแบบไทยโบราณนะ
น้องพอเป็นเป็นเด็กใจดีนะครับ น้องพอชอบให้อาหารสัตว์โดยเฉพาะปลา น้องพอชอบมาก
มาที่นี่หมดเยอะมากเลยการให้อาหารปลา หมดเนี่ยเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ไม่ไม่เหลือแล้วพอ
เดี๋ยวพอเดียว
ไปพอไป เราเข้าไปทานกาแฟกันเนี่ยลูก
เขาเขาใหญ่นะเขาไม่ได้ถูกนะพ่อ
อ่าใช่
ดูดิดูถุงดิยี่สิบบาทนะ
โอ้
ถุงใหญ่นะ บางที่ยี่สิบบาทอ่ะถุงเนี้ย
หมดแล้วลูก
พอพอแล้วลูก
พอทำไมโซมอย่างเงี้ยลูก
สภาพหลังให้อาหารปลาครับพ่อ เหงื่อเต็มเลย
สนุกไหมลูก
สนุกมากค่ะ
อืม
สวนนี้สวย มีผีเสื้อด้วยนะพ่อ ผีเสื้อผีเสื้อ ที่นี่มีผีเสื้อแล้วที่นี่ต้นไม้เยอะนะพ่อแล้วก็เหมาะกับการพาเด็กๆมามากเลยอ่ะ
อ่า ใช
นี่ตรงส่ไลเดอร์นะ วันนี้เรายังไม่ได้พาไปเนาะสไลเดอร์นี่สวยมากแล้วก็ไม่ไม่อันตรายสำหรับเด็กเล็กๆด้วย
น้องพอเป็นไงบ้างโอ้มีน้ำพุด้วยน้ำพุ
โอ้ ต้นไม้ที่นี่พื้นที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นไม้มากกว่าสิ่งปลูกสร้างนะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้รกอ่ะ
ใช่ครับ สวยเนาะ ร่มรื่น
ใช่ร่มรื่นอากาศดีแล้วก็ที่นี่ก็ มีทั้งต้นไม้มีทั้ง บึงแล้วก็มีการทำสวน
นี่ พอนี่
สวนด้วยน้ำพุด้วย
นี่เขาเรียกว่าน้ำน้ำตกเทรวี่ป่ะลูก
น้องพ่อ น้องพ่อดูน้ำตกดิลูกสวยนะมันมีหลายหลายน้ำตกเลยนะตรงนั้นก็มีนะแต่อันนู้นจะเป็นแนวแนวโอ่งนะพ่อ
อ่า
แล้วก็มีน้ำตกที่ลงมาจาก จากชั้นด้วยเป็นชั้นๆก็มีนะที่น้ำตกแบบ นับได้ห้าหกจุดแล้วนะเนี่ย โอ้
ชวาลันรีสอร์ทบรรยากาศดีครับสวย น้องพอชอบมากเลย
ห้องตรงนี้ก็สวยนะ ตรงนี้เป็นห้องที่ใกล้โซนสระว่ายน้ำอะค่ะ
อ่าขึ้นดู
ห้องตรงนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าตารางเมตรอะ
อ๋อมี
แต่ใหญ่กว่าห้องเรานะ ห้องเรายี่สิบเก้าแต่ถือว่าห้องเราก็ใหญ่แล้วนะยี่สิบเก้าตารางเมตรเนี่ยใหญ่นะ เข้าไปแบบ
อ๋อเรามีอะไรบ้างนะฮะห้องอาหารสนุกเกอร์ฟิตเนสสะพานแขวนท่าน้ำมีสระว่ายน้ำห้องเบญจมาศมี นวดเพื่อสุขภาพ
เราอยู่เรือเป็ดกันนะคะ
เรือเป็ดของรีสอร์ทนั่งฟรี
ดีมากเลยรีสอร์ทชื่ออะไรนะพ่อ ชวาลันรีสอร์ท ที่นครปฐมดีมากเลยอ่ะ ข้างในร่มรื่นมากต้นไม้เยอะแล้วก็มีน้ำมีบึงน้ำใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมข้างในมีเยอะนะมีปั่นจักรยานด้วย
อ่า
มีพายเรือเป็ดด้วยมีสระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำที่นี่มีสไลเดอร์ด้วยนะแล้วก็สระจะมีสองแบบ มีสองสระมีสระฝั่งเด็กแล้วก็สระฝั่งผู้ใหญ่ไอ้ตรงมินิบาร์อะไรเงี้ย
อ่า
มีด้วยค่ะ พอแล้วพ่อพ่อกลับเข้าช่องละ one two one two
เป็นไงบ้าง
เอาความจริงไหม
สนุก
เมื่อย
มีความสุข
มาก
น้องพอสนุกไหมครับพอ
เมื่อยมากพ่อพ่ออยากจะบอกว่าเมื่อยมากอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะกลับกันไปฝั่งนู้นแล้ว
ก็ดีนะแต่แบบเมื่อยอ่ะ ครับพี่ขาด้วยค่ะลูก โอ้ยเลี้ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้
นี่บริเวณที่จอดรถของเรา เดี๋ยว อันนี้น้องพอกำลังจะกลับเดินทางกลับสู่มาตุภูมิแล้ว
ลืมหมอนที่คุณย่าให้อ่ะเราลืมอ่ะเอามาให้ด้วยอ่ะ
เขาอุตส่าห์มาให้
นี่ไงหมอนสบายดีค่ะ
หมอนใบเนี้ย เอา
ไหน
เอาให้ดูเดี๋ยวน้องโตน้องพอโตน้องพอจำได้ว่าหมอนหน้าน้องพอหน้าตาเป็นยังไง
หมอนของคุณย่านะคือชอบมากแล้วเราก็ลืมไปในห้องด้วยเนาะ
โอ
เขาขับรถตามมาให้เลยอ่ะ
้ อืม
ดีมากเลย
พอ